หญ้าเนี่ยเสียดายเด้เนาะ เก็บ หมอกยาวายเนี่ย
สวัสดีค่ะ วิถีชีวิตเรียบง่ายมื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บต้นหมอกยาวายค่ะ ต้นหมอกยาวายต้นนี้เพิ่นสามารถทาเป็นยาได้ค่ะพี่น้อง
สรรพคุณรักษาขี้กากลม
อ่า สำหรับคนที่เป็น อ่า ช่วงหน้าหนาวนี่เนาะ จะเป็นพวกไอ้เชื้อราแหม เป็นพวกกลากเกลื้อนน่ะแหมค่ะพี่น้อง ส่วนมากเขาถ้าเป็นสมัยแต่กี้แต่เก่าบ้านบ่าวนุเขาเจ้าก็จะเอาไปทาค่ะ โดยเฉพาะกากลมเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นว่าใส่ยางทาเนี่ย หายค่ะ แต่ต้องทาต่อเนื่องว่าซั่นค่ะ มื้อนี้พากันมาเก็บค่ะ จะส่งไปให้บ้านเฮาที่ยโสธรค่ะ จะมี
มีคนเป็น
ครอบครัวเพิ่นเป็นกากลมค่ะ แล้วเพิ่นไปหาหมอก็ ก็ตอนนี้ก็ยังบ่เซาค่ะ เพิ่นก็รักษาไอ้ควบคู่ไปนำนั่นล่ะค่ะ ก็เลยว่าอยากจะลองวิธีนี้เบิ่งบัดหาเซาเนาะค่ะ เดี๋ยวมาเก็บนำกันเด้อค่ะ
เหนื่อยเลย ยังมันยังน้อยอยู่ยังไม่เหนื่อย ถ้ามีไปซอกหาตัวนี้ทา
เดี๋ยวค่ะ
เนี่ยยางมันอยู่นี่นะเนี่ยเป็นยางเนี่ย
นี่ก็คือต้นหมอกยาวายค่ะ เอายางตัวใดเนาะ
ยางมันมีใบมันเนี่ยนี่นะเป็นยางเนี่ยทา
อ๋ออยู่ อ๋อ นะคะ
เนี่ย
เอายางทาเนาะ
เออ
หลายอยู่เป็นบ่บ่เนาะ
หลาย
แต่ว่าดอกยังน้อยอยู่เนาะ
เออกระสอบนี่บัวกอมันสอบนี่เลย
อ๋อ ก็มันซ้ำนี่เนาะ โอเค
บอกบอกกันเจ้าก็ทดลองโทรไปหาอีแม่
อืม
ส่งเธอเอ้ยเจ้าเบิ่งว่าเอาตัวนี้เด้อ
โอเค
ทากากลมใช่
แต่ว่า
ตอนเช้าๆไปโทรหารถเอามาทาเด็ดมาทารถเลย ตรงนี้ยางมันน่ะ นี่ก็ดอกน้อยมัน
หม้องที่เฮามานี่เพิ่นเอิ้นว่านาซ้ำเด้อพี่น้อง อันจะมีน้ำเต็มเลยเนาะ แล้วก็จะเป็นพวกต้นไม้ขึ้นเต็มเลย เขาเพิ่นเอิ้นต้นหยังฮึปานุนี่
ไป
น่ะ ต้นแถวที่ขึ้นมา
ต้นต้นผักกูดผักใบเฟิร์น
อ๋อ ต้นพวกใบเฟิร์นเนาะพี่น้อง
ต้นเฟิร์น
ผักกูดอิหยังจั่งซี้เนาะ อืม
ผักเฟิร์น
เฮาก็ลืมชื่ออ่ะ เอาบรรยากาศยามมื้อเช้ามาฝากค่ะพี่น้อง
งามงามงาม
บรรยากาศทางนครพนม อำเภอศรีสงครามจ้า
ก็เบิ่ง
บรรยากาศดีมากเลยค่ะมื้อนี้หนาวแฮงค่ะพี่น้อง หนาวอีหลีค่ะมื้อนี้
เย็น
เย็นและแฮงมาถึกน้ำแฮงเย็นเด้อค่ะนี่
ดอกเนี่ย สองดอกดอกน้อยดอกงาม มันสมบูรณ์ก็สำนี้บางทีสมบูรณ์เยอะมันเยอะกว่านี้
อ๋อ นี่ยังบ่ได้ถือว่าใหญ่แฮงเด้อพี่น้อง
ตัวนี้เด้อผมเลยไปขี้กากลมมาเลยทีนี้ เอาตรงๆนะขี้กากลมนะครับ
เฉพาะที่กากลมเนี่ยเท่านั้นนั่นวะ
จากขี้กากคือกระทะได้ครับแต่ว่าผมใส่ขี้กากลมมาก่อนมาก่อน
อืม โอ้ยย่างบ่ทันผู้เก็บเด้อพี่น้อง <laughs> ผู้เก็บเพิ่นย่างไว้บัดนี้
เนี่ย
อันเป็นอันลมเนาะ
เขาเอายางมันเนี่ยซื้อ มันเช้าๆย่างมันเช้าแล้วเอายางเนี่ยซื้อเดี๋ยวค่อย ไม่มีตัวเนี่ย เบิดแล้วบ่ ถอนเอาเลย ถอนเอาเลยรุ่นนี้ ตัวเริ่มดอกถอนเอาเลย มาดอกมันเนี่ย เนี่ย เนี่ย นี่ดอกมันนะมันขึ้นดอก ขึ้นดอก เนี่ยขึ้นดอก ล่างล่างล่างบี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 ทาด้วย เก่าไงดอกเก่าไง
มีหอดดอกเก่าบ่
เก่า เก่าเหี่ยวมาโอ้ตายขาด
ขึ้นดอกแล้วอันขึ้นดอกก็มีเด้อ <laughs> สีงามค่ะสีชมพูเนาะสีขึ้นดอก
เออมันจะงาม
อืมเนี่ยสีงาม
อืม
หลายอยู่เด้อล่ะเนาะ
เอออะไร ดอกเก่ามัน มันมีตลอดปี
อืม
ปีมัน พอละ
พอแล้วเนาะไป กลับเลยเด้อบ้านพี่น้อง เราจะเอาไปฝากพุ่นละ ฝากไปให้ทางบ้านที่ยโสธรจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาซ้ำนี่ล่ะค่ะพี่น้องพาพี่น้องมาเก็บต้นหมอกยาไว้แล้วก็เมืองบรรยากาศยามมื้อเช้านำกันค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวหน้าปังค่ะของพี่น้องกันนี่แหละค่ะ หน้านี่จะมีสักเป็นพ่อลุงของบ่าวหนูเนาะค่ะ นกก็หลายหลาย สำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะจะลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ